อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่สองร้อยแปดสิบเจ็ดตระกูลทรงไล่ล่า ราชันสัตว์ร้ายหลังจากเจ้าหญิงอี้เห็นไปหลีเขาตกใจแวบหนึ่งแต่สักพักดวงตาของเขาก็เปล่งประกายเจิดจรัสสัตว์ร้ายพันธสัญญางั้นหรือ ไอ้หนูแกโชคดีมากที่สามารถทำสัญญากับราชันสัตว์ร้ายได้ แต่คิดจริงๆหรือว่าแค่นี้จะสามารถโค่นฉัน เจ้าหญิงอี้มั่นใจในตัวเองมาก เพราะท้ายที่สุดแล้วบนกายเขาคือเกราะในของราชันสัตว์ร้ายเลเวลดี ดังนั้นการโจมตีของฉินเฟิงและไปหลีไม่อาจส่งผลกระทบร้ายแรงต่อเขา ยังไงก็เถอะฉันคงไม่มีเวลามาเล่นด้วยตอนนี้พวกตาแก่ตระกูลทรงหลายคนกำลังออกมาแล้ว พวกมันคิดจะฮุบผลประโยชน์ไว้คนเดียวเกรงว่าอีกไม่กี่นาทีคงมาถึงที่นี่ ฉินเฟิงพอได้ยินก็เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยปากว่าถ้าอย่างนั้นฉันคงไม่สามารถเสียเวลากับนายได้เหมือนกัน เพราะถ้าต้องสู้กับเลเวลดีหลายคนในคราวเดียวต่อให้เป็นฉันก็ไม่แน่ใจว่าจะชนะ เจ้าหญิงอี้หัวเราะเหงั้นแกกำลังจะบอกว่าถ้าฉันคนเดียวยังไงก็ชนะได้งั้นสิ จะมั่นใจในตัวเองมากเกินไปหน่อยมั้ง เจ้าหญิงอี้คือใครเขาคือคนที่ถูกเรียกว่าอัจฉริยะมาตั้งแต่เด็กครอบครองพละกำลังอันแข็งกร้าว ไม่ว่าจะสัตว์ร้ายเลเวลดีหรือผู้ใช้พลังเลเวลดีล้วนไม่คณามือเขา ในยามที่ตนมีเลเวล อี แปด อี เก้า เขาถึงขั้นสามารถไล่ล่าและสังหารมือปืนเลเวลดีมาแล้ว ดังนั้นคำกล่าวของฉินเฟิงเจ้าหญิงอี้มิให้ค่าใดๆบางทีหากเทียบระหว่างเขากับ Blood Hunter ในกรณีที่อยู่ในเลเวลเดียวกัน อีกฝ่ายจะแข็งแกร่งกว่านิดหน่อยก็จริง แต่ปัจจุบันเลเวลของทั้งสองห่างชั้นกันมากเกินไป ยังไงก็ตามเพื่อความปลอดภัย เขาเลยเฝ้ารอให้นักฆ่าคนอื่นๆกดดันฉินเฟิงอีกสักหน่อย พอถึงเวลาที่เหมาะสมก็ออกมาเก็บเกี่ยวณเวลานี้สองมีดสั้นในมือของฉินเฟิงหายวับไปเห็นได้ชัดว่าเก็บเข้าพื้นที่มิติ จากนั้นในมือของฉินเฟิงก็ปรากฏมีดอีกเล่มหนึ่งรูปทรงของมันค่อนข้างยาวตัวใบมีดก็หนักและกว้างอย่างไม่น่าเชื่อเกือบจะเป็นดาบอยู่แล้ว ยามผู้คนจ้องมองจะให้ความรู้สึกเปี่ยมไปด้วยความแข็งแกร่งและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือมีดนี้เหมือนจะไม่ได้ทำจากฝีมือมนุษย์ถูกดัดแปลงมากมายจนดูมีแสงที่พิเศษออกไปไม่อาจทราบได้ว่าอยู่ในระดับใด เจ้าหญิงอี้ขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัว หรือนี่จะเป็นอาวุธเทวะ ตั้งแต่โลกถูกรุกรานโดยรอยแยกมิติหลายตำนานที่สาบสูญก็คล้ายจะได้รับคำตอบ อย่างอาวุธบางชนิดที่เหล่าบุคคลระดับตำนานในประวัติศาสตร์เคยใช้ ที่มักสามารถสำแดงอำนาจเกินกว่ามนุษย์จะรังสรรค์ออกมาได้ อาวุธดังกล่าวมักจะถูกเรียกว่าอาวุธเทวะ ถ้านี่เป็นของจริงเขาต้องระมัดระวังตัวให้ดี น่าสนใจดีนี่ในเมื่อแกมีของดีงั้นมาดูกันว่าแกจะดึงความสามารถของมันออกได้ดีเหมือนกันหรือเปล่าว่าจบเจ้าหญิงอี้ก็เรียกกระบองออกมามันคืออาวุธในเลเวลดีเช่นกันทั้งยังสาดประกายสีเงินขาวดูนวลตา ในเมื่อเจ้าหญิงอี้แข็งแกร่ง ฉะนั้นอาวุธที่เขาครอบครองก็ย่อมแข็งแกร่งด้วยเป็นธรรมดา ฉินเฟิงไม่สะทกสะท้านก้าวเข้าชาร์จอีกฝ่ายพลุไฟสงครามแค่เริ่มต่อสู้ฉินเฟิงก็งัดกระบวนท่าสังหารออกมาทันทีพันสงสยบมารเจ้าหญิงอี้ไม่น้อยหน้าระเบิดกระบวนท่าวรยุทธ์ที่ร้ายกาจที่สุดของตน กำลังภายในจำนวนมหาศาลหลั่งไหลเข้าสู่อาวุธปรากฏเสียงหึ่งหึ่งกังวานณตำแหน่งที่พวกเขายืนอยู่คือใจกลางภูเขาใหญ่ดังนั้นเสียงนี้จึงสะท้อนไกลออกส่งผลให้พวกทรงอยู่ไคและคนอื่นๆที่กำลังค้นหาร่องรอยสามารถพบทิศทางที่ถูกต้องได้ทันที ในระหว่างนั้นเองการต่อสู้ระหว่างฉินเฟิงกับเจ้าหญิงอี้ยิ่งมายิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆช่วงจังหวะนั้นเองพลังสมาธิของฉินเฟิงพลันกระตุกไหวอย่างรุนแรง เขารู้สึกได้ว่าพลังสมาธิที่ปลดปล่อยออกไปรอบนอกกวาดโดนผู้ใช้พลังเลเวลดีหลายคน บางทีนี่อาจเป็นตระกูลทรงที่เจ้าหญิงอี้กล่าวถึง ดูเหมือนต้องรีบแก้สถานการณ์ให้จบโดยเร็วซะแล้วข้อมือของฉินเฟิงพลิกกลับยามปะทะกับกระบองเจ้าหญิงอี้เขาก็ดีดตัวถอยออกมากว่าสามเมตรเจ้าหญิงอี้ยิ่งสู้ก็ยิ่งรู้สึกตกใจเขาไม่คาดคิดเลยว่าฉินเฟิงจะแข็งแกร่งขนาดนี้ แต่นั่นก็ทำให้เจ้าหญิงอี้ยิ่งอยากสังหารอีกฝ่ายลงมากกว่าเดิม เมื่อเห็นฉินเฟิงถอยเจ้าหญิงอี้ก็ไล่ติดตามทันที ในเวลานั้นเองพลังสมาธิของฉินเฟิงถูกกระตุ้นอย่างรุนแรง ระเบิดแมกมาตูมคลื่นอัดอากาศร้อนเผาลุกฮือขึ้นจากพื้นดินโถมเข้าปกคลุมเจ้าหญิงอี้ทันใด เจ้าหญิงอี้ไม่ทันป้องกันร้องโวยวายด้วยความตกใจ นี่มันบ้าอะไรกัน ปราณกำลังภายในโดยรอบที่คอยคุ้มกายถูกลดทอนพลังงานลงอย่างรวดเร็ว เจ้าหญิงอี้ย่ำเท้าออกไปดีดตัวขึ้นกลางอากาศหลุดพ้นจากระยะโจมตีของเสาแมกมา ในตอนนั้นเองรอยแยกสีดำพร้อมกับแสงสีเงินพลันสาดออกมา ปรากฏขึ้นในตำแหน่งที่เขาดีดตัวหลบเลี่ยงอย่างกระทันหัน เจ้าหญิงอี้ไม่ทราบว่าสิ่งนี้คืออะไร แต่ด้วยสัญชาตญาณบอกได้ว่ามันไม่ใช่เรื่องดีพยายามหลบเลี่ยงโดยจิตใต้สำนึก เมื่อกายฉีกวูบไปอีกทางเบื้องหลังเขาก็ปรากฏอีกรอยแยกหนึ่งขึ้นมาอย่างกระทันหัน ยังไม่พอเพียงพริบตาเดียวรอยแยกก็ผุดออกมามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจะแทบจะปกคลุมรอบกายของเจ้าหญิงอี้ ปุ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 รอยแยกมิติพยายามตัดเฉือนแขนขาของเจ้าหญิงอี้หากปล่อยไว้อีกไม่นานคงทำได้สำเร็จเป็นฝีมือของไปหลี ฉินเฟิงแน่นอนไม่รอช้าโฉบกายเข้าหาศัตรูโอบกอดทมิฬความมืดมิดปกคลุมเจ้าหญิงอี้นี่มันเจ้าหญิงอี้เสียจังหวะอีกครั้ง แต่ก็เร่งรีบเร้นกำลังภายในมหาศาลระเบิดออกมาขับไล่รุนมิติสีเงินไปรอยแยกมิติโดยรอบถูกหุบกลับคืน นี่เองคือเหตุผลที่ว่าทำไมเลเวลดีจึงสามารถเข้าร่วมรบในแนวหน้าได้เพราะเลเวลดีนอกจากสามารถแปรสภาพกำลังภายในสู่ภายนอกได้แล้ว ยังสามารถใช้มันปิดรอยแยกมิติเล็กๆน้อยๆได้อีกด้วย ในระดับที่สูงขึ้นไป ability มิติมิใช่พลังที่คงกระพันอีกต่อไป อย่างไรก็ตาม ability มิติแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะป้องกัน หากคิดเผชิญหน้ากำไรย่อมไม่คุ้มเสีย มันสิ้นเปลืองกำลังภายในและสมาธิมากเกินไป และฉินเฟิงไม่พลาดโอกาสนี้ ลำแสงแห่งความมืด เส้นรังสีทมิฬอันเข้มข้นตกลงบนตัวเจ้าหญิงอี้ เจ้าหญิงอี้รู้สึกว่าตนเองกลายเป็นคนอ่อนแอทันใด พละกำลังเหือดหายลงเป็นอย่างมาก ณ ขณะนี้เหมือนเขาจะรู้ตัวแล้วว่าตนกำลังเผชิญหน้ากับอะไร ที่แท้ก็เป็น ability ไฟกับ ability มืด ไม่ผิดแล้วมันคือ ability แน่นอน แต่ว่านะ Blood Hunter เป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณไม่ใช่หรือตกลงเขาเป็นอาชีพอะไรกันแน่ ไม่อนาญาตให้เจ้าหญิงอี้ฟุ้งซ่านไปกว่านี้ ฉินเฟิงตัดสินใจสังหารทันที ทักษะลับกลืนดารา แรงดึงดูดมหาศาลของฉินเฟิงดูดซับกำลังภายในของเจ้าหญิงอี้ ออกไปให้พ้น เจ้าหญิงอี้หวดกระบองในมือเขาจนหลุดพ้นจากอำนาจดึงดูดของฉินเฟิง เขาช่างทรงพลังจริงๆ เป็นไม่กี่คนเลยที่สามารถหลุดพ้นจากกลืนดาราได้แทบจะในทันที ในตอนนั้นเองไปหลีพลันปรากฏกายขึ้นอีกครั้ง เจ้าหญิงอี้มัวแต่ใช้กำลังภายในสลายโอบกอดทมิฬ รู้สึกตัวอีกทีไปหลีก็อยู่ในสายตาของเขาแล้ว จงมองมาที่ฉัน ดวงตาของไปหลีสาดประกายสีเงินลึกล้ำ วิสัยทัศน์ของเจ้าหญิงอี้กลายเป็นพร่าเลือนชั่วขณะ เขาคือผู้ใช้วรยุทธ์โบราณดังนั้นพลังสมาธิมิได้แข็งแกร่ง ย่อมไม่อาจต้านทาน ability ระดับราชันได้ ไปหลีเอ่ยอีกครั้ง อย่าขยับ ร่างของเจ้าหญิงอี้พลันแข็งค้าง ฉินเฟิงตวัดมีดเฉือนในคราวเดียว เจ้าหญิงอี้ขัดขืนโยกตัวถอยหลังไปครึ่งก้าว อย่างไรก็ตามมันสายเกินไป พรวด ลำคอของเจ้าหญิงอี้ถูกตัดจนเกือบขาดโดยมีดกษัตริย์ครามของฉินเฟิง อึกออก เจ้าหญิงอี้ต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไร้กำลังจะเอ่ย ฉินเฟิงก้าวไปข้างหน้าก่อนที่อีกฝ่ายจะตายกำลังภายในในตันเถียนยังคงอยู่ ดังนั้นวางมือนาบลงและ กลืนดารากำลังภายในพลุ่งพล่านไหลทะลักออกมาอย่างบ้าคลั่งถูกสูบเข้ามาในตันเถียนของฉินเฟิง มันกระจุกตัวกันหนาแน่นจนแทบระเบิด ต่อสู้เพียงวันเดียวเมื่อรวมกำลังภายในของเจ้าหญิงอี้แล้ว ตันเถียนของฉินเฟิงถึงขีดกำจัด มันเอ่อล้นไปด้วยทะเลเมฆกำลังภายในถึง เก้าสิบเก้า ชั้น แม้กำลังภายในของอีกฝ่ายจะยังถูกสูบกลืนมาไม่หมด แต่ฉินเฟิงไม่กล้าทำอะไรไปมากกว่านี้ ยอมตัดใจปล่อยมือ ขณะเดียวกันสามผู้ใช้ ability level D อีกไม่กี่ร้อยเมตรก็จะประชิดตัวเขาแล้ว ฉินเฟิงยกมือขึ้น เพลิงโลกันผุดออกมาสลายร่างของเจ้าหญิงอี้ทั้งเกราะในเลเวล D และอุปกรณ์อื่นๆถูกชิงมาหมดสิ้น หลังจากหยิบอุปกรณ์รูนมิติมาเป็นอย่างสุดท้าย ฉินเฟิงกวาดขาเตะออกไปกวาดขี้เถ้าลอยฟุ้งไปในอากาศ เปลวไฟและความมืดเอ๋ยจงกลับคืน รูนทั้งหมดที่แปลงเป็นท่า ability ถูกรวบรวมกลับมาโดยฉินเฟิง หากไม่ใช้เครื่องมือพิเศษเป็นไปไม่ได้ที่จะตรวจพบความผันผวนของ ability ที่นี่ ตอนนี้หลงเหลือเพียงจุดเดียวที่ต้องกลบเกลื่อน คือพื้นดินที่ปลดปล่อยเสาลาวาออกมาเมื่อครู่ ปัจจุบันมันกลายเป็นลักษณะของแอ่งที่เหลือจากการระเบิดของภูเขาไฟ ตอนที่ สองร้อยแปดสิบแปด เข้าสู่สุสานเทพสงคราม เบาะแสเหล่านี้จะปล่อยไว้ไม่ได้มิฉะนั้นสถานะของชินเฟิงอาจถูกเปิดเผย ชักนำภัยพิบัติสู่สถานชุมชนเฟิงหลี เสี่ยวไปเร็วเข้ากำจัดดินพวกนี้ออกไป ไปหลีเพียงนึกคิดในจิตใจหลุมขนาดใหญ่พลันปรากฏขึ้นแทนที่แอ่งลาวา ชินเฟิงโฉบกายไปข้างมันระเบิดออกไปหลายหมัดทุบทำลายหลุมใหญ่จนมีสภาพดูไม่ได้ ในตอนนั้นเองหางตาของเขาเริ่มมองเห็นศัตรูบางส่วนจากบริเวณผืนป่าแล้ว ชินเฟิงอัดฉีดกำลังภายในลงสองขาทะยานไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่ง ไอ้ตัวชั่วช้าจะหนีไปไหน เมื่อตรวจพบความเคลื่อนไหวของชินเฟิงสามร่างเงาก็ยิ่งไล่ล่าเดือดดาล เป็นคนจากตระกูลทรงจริงๆได้แก่ทรงอยู่ไคกับอีกสองอาวุโส สามอาวุโสว่องไวเป็นอย่างมากแต่ความเร็วของชินเฟิงเองก็ไม่เชื่องช้าเจ้าตัวระเบิดกำลังภายใน ทะยานหลบหนีด้วยความเร็วที่น่าหวาดกลัวก้าวเดียวทะยานไปได้ไกลกว่า ยี่สิบ เมตรพริบตาเดียวทิ้งห่างไปกว่า หนึ่งร้อย เมตรสามอาวุโสตระกูลทรงไล่ล่าไม่ลดละยิ่งนานระยะห่างระหว่างทั้งสองยิ่งหดแคบลง วิ่งตามอย่างบ้าคลั่งเป็นเวลายาวนานกว่า ห้า นาทีปัจจุบันห่างกันเพียง ห้าสิบ เมตรเท่านั้น ขณะนี้ในระยะพลังสมาธิของฉินเฟิงสามารถตรวจพบการดำรงอยู่ของคนกลุ่มหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว คนเหล่านี้อ่อนแอที่สุดอยู่ในเลเวล E แข็งแกร่งสุดอยู่ในเลเวล D ซึ่งมีทั้งสิ้น ห้า คน ฉินเฟิงเร่งความเร็วอีกครั้ง วูส ไปหลีปรากฏตัวขึ้นในอ้อมแขนของฉินเฟิง เมื่อครู่เธออยู่ข้างๆตลอดเวลา เผื่อว่าฉินเฟิงถูกจับได้ขึ้นมาจะได้ระเบิดท่าสังหารเข้าช่วยเหลืออย่างทันท่วงที อย่างไรก็ตามตอนนี้ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นแล้ว เพราะระหว่างหลบหนีภูเขาลูกใหญ่เริ่มปรากฏขึ้นสู่สายตาทุกคน เหนือขึ้นไปของภูเขาใหญ่ถูกปกคลุมไปด้วยทะเลหมอกคล้ายแดนสวรรค์ อีกทั้งยังมีเสาตั้งอยู่หน้าทางเข้า สลักไว้โดยอักขระแบบดั้งเดิมใจความว่า สุสานเทพสงครามบนเสาสลักมีอักขระขนาดเล็กนับไม่ถ้วนบันทึกประวัติของเทพสงครามทั้งยังมีเงื่อนไขบันทึกเอาไว้ และข้างๆมีบันไดหินที่ทอดยาวไปสู่ทางเข้าปรากฏอยู่และยังเป็นจุดเดียวที่ไม่มีหมอกห้อมล้อม ยิ่งไปกว่านั้นทางเข้าที่ว่ายังถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีเงินเห็นได้ชัดว่ามันคือช่องว่างมิติฉากเบื้องหน้าทำเอาคนจากตระกูลทรงตะลึงงันสำหรับผู้คนจำนวนมากที่ยืนอยู่หน้าสุสานเทพสงครามพวกเขาต่างรู้จักเป็นอย่างดี ล้วนเป็นตัวตนสำคัญจากตระกูลหยาง ตีและโหว ทั้งหมดเป็นผู้ใช้พลังเลเวลดีล้วนกำลังนั่งขวาทับซ้ายดูดซับพลังจิตวิญญาณของโลกอันอุดมสมบูรณ์ที่นี่ มันช่วยส่งเสริมให้พวกเขาสามารถฝึกฝนได้ก้าวหน้าเร็วยิ่งขึ้น จู่ๆทรงอยู่ไคพลันนึกถึงบางสิ่งใบหน้าของเขากลายเป็นน่าเกลียดยิ่ง ไม่ใช่ว่าเดิมทีทรงหยวนออกมาก็เพื่อจะเข้าร่วมสุสานเทพสงครามหรอกหรือ แต่เป็น Blood Hunter ที่สังหารเขาไม่คาดคิดเลยว่าอีกฝ่ายจะหลบหนีมาที่นี่ ไอ้หนูอย่าคิดนะว่าพวกเขาจะช่วยเจ้าได้วันนี้หากข้าไม่อาจสังหารเจ้าข้าไม่ขอเป็นคนทรงอยู่ใครแรงความเร็วยิ่งขึ้น หนึ่งหลบหนีสามไล่ล่ามาจนถึงตีนเขาเบื้องล่างของสุสานเทพสงคราม ผู้ใช้พลังเลเวลดีและอีบริเวณตีนภูเขา ทั้งหมดลืมตาขึ้นมองมาทางฉินเฟิงในพลังสมาธิของฉินเฟิงบังเอิญได้พบเจอกับคนรู้จักเป็นคนที่ก่อนหน้านี้ตนเองแนะนำให้เดินทางมาที่นี่ชูหญิงซาน แม้ซูหญิงซานจะไม่สามารถเข้าสุสานเทพสงครามได้แต่ในช่วงเวลาที่สุสานเทพสงครามเปิดอยู่จิตวิญญาณแห่งขุนเขาก็จะเปิดตาม พลังงานฟ้าดินโดยรอบจะพุ่งสูงขึ้นกว่า ห้าถึงหก เท่าเหมาะแก่การใช้ฝึกฝนเป็นอย่างยิ่ง สมมุติง่ายๆว่าหากฝึกฝนที่นี่หนึ่งเดือนจะเทียบเท่ากับการฝึกฝนภายนอกถึงครึ่งปี อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่เวลารำลึกความหลังฉินเฟิงไม่มีเวลาได้ทักทายอีกฝ่ายฉินเฟิงสับฝีเท้าดูเดือดไม่มีทีท่าว่าจะหยุดพักหนึ่งมือสะบัดปรากฏใบหยกขึ้นในมัน ตัวเข้าสู่สุสานเทพสงคราม ฉินเฟิงพุ่งเข้าหาทางเข้าที่อยู่ถัดไปจากเสาสุสานเทพสงครามทันที รูนมิติตรงทางเข้ากระพริบไหวห่อหุ้มฉินเฟิงและหายวับไปในพริบตา ทรงอยู่ใครที่ไล่ติดตามมาไม่ยอมหยุดฝีเท้าเขาคิดว่าหากฉินเฟิงไปได้ตนก็สามารถไปได้ พุ่งเข้าหาทางเข้าทันที วินาทีต่อมาแสงสีเงินตรงทางเข้าพลันกระพริบไหว ทรงอยู่ใครลืมตาขึ้นอีกทีค้นพบว่าตนเองกำลังยืนอยู่นอกหน้าทางเข้าห่างออกไปยี่สิบเมตรอย่างน่าฉงน เป็นแสงมิติที่เคลื่อนย้ายเขาออกมาหวือหวือ จากนั้นก็ปรากฏรังสีแสงอีกสองคราวเป็นอาวุโสที่ไล่ตามมาติดๆณทางเข้าภูเขาปรากฏอักขระโบราณขึ้นอย่างกระทันหันสำหรับคนจากตระกูลชั้นสูง การอ่านอักษรเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยากไม่มีบัตรหยกเทพสงคราม อายุเกินยี่สิบปี ห้ามเข้าเป็นไปได้อย่างไรเช่นนั้นทำไม Blood Hunter ถึงเข้าไปได้ทรงอยู่ไคแทบเป็นบ้า เป็นธรรมดาที่ทางเข้าจะปฏิเสธทรงอยู่ไค ผู้คนที่อยู่รอบข้างมองฉากนี้ราวกับเป็นเรื่องตลกและอดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากออกมา หนึ่งในคนที่กำลังนั่งสมาธิชายผู้พาดหอกที่มีผู้หางม้าอยู่ตรงปลายไว้บนบ่าผุดยิ้มที่ดูเจ้าเล่ห์ออกมา คล้ายยินดีในความโชคร้ายของผู้อื่น นี่ยังไม่ชัดเจนอีกหรือเพราะน้องชายคนนั้นมีบัตรหยกเทพสงครามอย่างไรเล่า อีกทั้งยังอายุไม่ถึงยี่สิบปี เขาเลยสามารถเข้าไปได้ เจ้าหุบทรงอยู่ใครเดือดดาลกำลังจะสบถออกมาแต่เมื่อเห็นอีกฝ่ายเขาก็จำต้องกลืนคำพูดเหล่านั้นลงคอไป เป็นหยางเหมาอาวุโสสองแห่งตระกูลหยางผู้ใช้วรยุทธ์โบราณในเลเวล ดี ห้า อีกด้านหนึ่งเป็นชายวัยกลางคนตัวเตี้ยกำลังนั่งสมาธิอยู่เช่นกัน บนตักเขาวางทับไว้ด้วยดาบหนักเผยท่าทีเยาะเย้ยและกล่าว ปรากฏว่านั่นคือ Blood Hunter ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในตอนนี้ ฉันได้ยินมาว่าเขาเพิ่งสังหารซงอยู่เหิงไป ไม่นึกเลยว่าอาวุโสตระกูลซงจะถูกรังแกโดยเด็กที่กระทั่งขนหน้าอกยังไม่ขึ้น น่าอับอายเหลือเกิน ใบหน้าของซงอยู่ไคกลายเป็นแดงก่ำ ตีเล่สนใจจากประลองกันสักหน่อยหรือไม่ อาวุโสสามตระกูลทรงตะโกนเสียงดัง ก็เอาซีวะกำลังคันไม้คันมืออยู่พอดี บรรยากาศระหว่างทั้งสองกลายเป็นคุกรุ่น ตระกูลซ่งอย่าลืมว่าที่นี่คืออาณาเขตของใคร พวกแกต้องการจะสู้จริงๆนะหรือ อย่าทำให้เลือดชั่วต้องเปรอะเปื้อนที่แห่งนี้เลย รีบไสหัวไปซะก่อนที่จะกลายเป็นศพ หญิงในวัยสามสิบปีที่มีแส้คล้องอยู่รอบเอวกล่าวอย่างเผ็ดร้อน เป็นโหวหยางเจียวจากตระกูลโหว นอกจากนี้ยังมีเลเวลดีอีกสองคนอยู่ข้างๆ ทั้งคู่เป็นรองผู้นำจากเมืองในสี่เมืองทะเลเหนือ คนกลุ่มนี้แม้ว่าจะมาจากต่างที่แต่จุดยืนของพวกเขากับตระกูลทรงนั้นต่างกัน พวกเขาคือกลุ่มพันธมิตรมนุษยชาติ ขณะที่ตระกูลทรงเป็นกลุ่มองค์กรมืด เดิมก็เป็นปรปักษ์กันอยู่แล้ว แต่เนื่องจากไม่ต้องการสงครามเลยไม่คิดยุ่งเกี่ยวใดๆต่อกัน อาวุโสตระกูลทรงสีหน้าซีดเซียวโดยเฉพาะอาวุโสสามทำได้เพียงกลืนคำพูดในใจกลับลงไปไม่กล้าเอ่ยคำใดอีก เพียงแต่ในหัวใจของพวกเขายังคงสับสนว่าเหตุใดคนเหล่านี้ถึงได้มาที่นี่ ในความเป็นจริงแล้วสุสานเทพสงครามไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อพวกเขา แต่เนื่องจากเหตุการณ์ที่ทรงหยวนถูกฆ่าเมื่อสามวันก่อนเป็นสัญญาณเตือนแก่พวกเขา ทรงหยวนเป็นอัจฉริยะรุ่นเยาว์ของตระกูลทรงนับเป็นสมบัติของตระกูลแต่กลับจบลงโดยการถูกสังหาร ตระกูลทรงคือหนึ่งในกลุ่มที่โหดร้ายไร้ปราณี หากเกิดพวกมันสงสัยตระกูลของตนเล่า มันจะไม่บุกมาทำลายความหวังใหม่ของตระกูลพวกตนหรอกหรือ ซึ่งพวกเขาก็เดาถูกเพราะทรงหลินฮานเกิดความคิดอย่างนั้นขึ้นจริงๆ ด้วยเหตุนี้เองสามตระกูลใหญ่จึงส่งผู้เชี่ยวชาญเลเวลดีออกมาติดตามพวกเด็กๆ หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมากมายแม้ตระกูลทรงจะไม่ส่งคนมาฆ่ารุ่นเยาว์ของพวกเขา แต่ทั้งหมดก็ไม่กล้าจากไปและยังคอยจับตาดูเรื่องนี้อย่างลับๆ ใครมันจะไปคิดกันว่าสุดท้ายผลลัพธ์กลับเป็นแบบนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า Blood Hunter ยังอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี ตอนนี้ภายในสุสานเทพสงครามมีแต่คนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีทั้งนั้นพวกเราทำได้แค่รออยู่ที่นี่ แบบนี้มันไม่น่าห่วงหรือ การแข่งขันภายในสุสานเทพสงครามคงดุเดือดอย่างแน่นอนพวกเราได้แต่หวังว่า Blood Hunter จะไม่ฆ่าผู้บริสุทธิ์ โชคดีที่เขาเอาแต่ตามล่าตระกูลทรง ทั้งยังมีสถานะเป็นนักล่าเงินรางวัล ฉันไม่คิดว่าเขาเป็นคนขององค์กรมืด เวลานี้ความคิดในจิตใจของผู้คนแตกต่างกันไป แต่ทั้งหมดล้วนมุ่งเป้าไปที่คนคนเดียว ขณะเดียวกันฉินเฟิงก้าวเข้าสู่ประตูทางเข้า วิสัยทัศน์ในแววตาของเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงไป